เฮ้ยมึงเห็นข่าวใหม่ยังวะเรื่องผัวเมียชาวบ้านอีกแล้ววะ <laughs> ไอ้ฝั่งบีแม่งไม่ได้เรื่องเลยไปข่มขู่เขาได้ยังไงแล้วยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยว่าเราเข้าไปถล่มหน่อยดีกว่าไม่เอาคนเลวเว้ยเดี๋ยวก่อน กูว่าอย่าพึ่งดีกว่า อะไรอีกอะออกตัวสิวะใจเย็นๆมึงจำไอ้ชิดนักเลงคีย์บอร์ดรุ่น39ครั้งก่อนไม่ได้วะที่มันออกตัวตั้งแต่วันแรกว่าเป็นทีมเมียเพราะผัวทิ้งสุดท้ายที่ผัวทิ้งเพราะเมียไปขโมยตังค์ก่อนงานนั้นไอชิดหน้าแหกเลยนะมึงทุกวันนี้เขินเก็บตัวไม่ไลค์คอมเมนต์ใครอีกเลย ก็มันไม่รอบคอบไงไม่ดูหน้าดูหลังแต่เรารอบนี้มันเห็นกันชัดๆเลยเพื่อนมึงเห็นไหมเนี่ยหัวหน้ารถทัวร์เขารวมตัวเรียกขึ้นรถกันแล้วนะไม่ต้องให้มันมีที่ยืนอย่าพึ่ง ให้มันผ่านพ้นคืนนี้ไปก่อนสิเพื่อนมึงเชื่อกูกูไม่อยากเป็นหมาอีกแล้วเฮ้ยมึงมาป๊อตอะไรเนี่ยรถทัวร์ไป100 คันแล้วมึงกลัวอะไรก็ไอ้100 คันนี่แหละความแหกโค้งทุกคันมาแล้ว มึงอย่าหลงไปตามภาพหนังหน้าโรงมึงดูเนื้อเรื่องข้างในก่อนก็นี่ไงมึงไม่เห็นมันข่มขู่เนี่ยทำไมมึงสนับสนุนไอ้บีมันเหรอฟังฝั่งเอก่อนคดีมันพลิกได้ทุกเมื่อเพื่อนโต จบแล้วไอ้กระจอกนี่มึงโตมาในสายนักเลงคีย์บอร์ดมาได้ยังไงเป็น10 ปีวะฮะที่ผ่านมาเราเลือกฝั่งไหนก็ชนะกันตลอดตาถึงตลอดมาพักนี้ มันมึงใจไม่ถึงเหมือนก่อนวะยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วเพื่อน 2-3 ปีนี้ไม่ว่าจะข่าวอะไรมึงเสพวันเดียวไม่ได้2 วันก็ได้เอา2 วันไม่พอฟัง2 มุมก็ไม่พอวันนี้เนื้อเรื่องมันฉีกไป100 มุมแล้วเพื่อน แม่งหักมุมเหนือชั้นยิ่งกว่าหนังโนแลนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีตัวละครใหม่มาแฉอีกเรื่องพอเราได้อินกับตัวละครสักตัวเดี๋ยวก็มีเส้นเวลาใหม่มาทำลายไอ้ตัวนี้เหี้ยตัวละครเยอะอยู่กว่าจักรวาลมาเวลอีก มันก็อาจจะไม่ได้ซับซ้อนอะไรขนาดนั้นหรอกนี่ไม่ซ้อนอีกเหรออ่ะเดี๋ยวมึงคอยดูอีก2 วันมึงจะกลับมาลบเม้นลบแชร์มึงเชื่อกูเถอะให้มันออกรายการกันก่อนให้มันไปนั่งเคลียร์กันในรายการก่อนเถอะเดี๋ยวหนังก็เปลี่ยนหน้าอีกแต่ไอ้นี่มันมีทนายแล้วนะไอ้เหี้ยนั่นมันก็มีทนายเหมือนกันโอ้มาถึงทุกวันนี้มึงยังไม่รู้อีกเหรอมีข่าวทีไรทนายผุดขึ้นมาเป็นอเวนเจอร์เลยมึงคอยดูมึงเชื่อกูอยู่นิ่งๆฟังนิดๆเสพน้อยๆไม่ต้องเข้าไปผสมโรงกับเขาเยอะอย่าเอาใจลงไปเล่นเยอะอยู่ในที่ของเราเงียบๆเถอะเพื่อน อะไรวะแล้วเราผิดอะไรอะทุกๆครั้งเราก็อยู่ฝั่งคนดีฝั่งพระเอกตลอด เรื่องพวกนี้ มันไม่มีพระเอกจริงๆหรอกเพื่อน